จากที่เรานะครับได้สัมผัสกับวิถีชาวบ้านนะครับ ที่บ้านแม่จันใต้นะครับ ห้วยน้ำรินนะครับ และห้วยน้ำกืนนะครับ ต่อจากนี้นะครับเราก็ต้องเดินทางต่อไปยังโครงการหลวงต่อไปนะครับ ก็คือโครงการหลวงป่าเมี่ยงครับ ในการเดินทางไปยังโครงการหลวงป่าเมี่ยงนะครับ เมื่อเราออกจากบ้านห้วยน้ำกืนเสร็จนะครับ ก็ต้องเดินทางย้อนกลับออกมานะครับ เพื่อเดินทางไปยังโครงการหลวงป่าเมี่ยงนะครับ ทางเข้านะครับจะอยู่ในเขตอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ เส้นทางนะครับค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ ไม่ค่อยมีรถเดินทางในเส้นนี้มากมายนักนะครับ สำหรับโครงการหลวงป่าเมี่ยงนะครับ เป็นโครงการหลวงที่ถือว่าไม่ใหญ่มากนักนะครับ โดยที่นี่นะครับจะมีการส่งเสริมการเพาะปลูกกาแฟนะครับ ซึ่งพวกเราเองนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปยังสวนกาแฟนะครับ ซึ่งจะปลูกอยู่ในพื้นที่ป่านะครับ โดยจะเป็นพื้นที่บนภูเขาสูงนะครับ การขี่รถขึ้นไปนี่ก็ถือว่าค่อนข้างลำบากทีเดียวนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างที่จะชันมากนะครับ แต่รถ Yamaha ที่เราพาไปนะครับ ก็สามารถขึ้นไปได้อย่างสบายนะครับ และเมื่อพวกเรานะครับเดินชมพื้นที่ในการเพาะปลูกกาแฟเสร็จครับ พวกเรานะครับก็มีโอกาสได้เดินเข้าไปดูโรงอบนะครับ ซึ่งในวันที่เราไปเนี่ยมีการอบเห็ดให้แห้งนะครับ เมื่อเสร็จจากการเยี่ยมชมโครงการหลวงป่าเมี่ยงเสร็จนะครับ พื้นที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือโครงการหลวงตีนตกนะครับ ซึ่งการเดินทางเนี่ยจะเป็นการเดินทางบนภูเขาไปส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งจะเป็นเส้นทางเดียวกับการเดินทางไปยังบ้านแม่กำปองนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ณตอนนี้นะครับถือว่าดังมากนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวมากมายนะครับ จะสนใจไปเที่ยวกันที่นี่นะครับ และเมื่อเรามาถึงโครงการหลวงตีนตกนะครับ ก็ได้เห็นว่าที่นี่นะครับจะเป็นสถานที่ที่เน้นการท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีนักศึกษาต่างๆเนี่ยมาทัศนศึกษากันที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ และในโรงสาธิตการเพาะปลูกนะครับ ที่โครงการหลวงตีนตกนะครับ ก็จะเป็นการสาธิตการปลูกไม้ดอกหลายๆชนิดนะครับ แต่ที่สะดุดตาเรามากที่สุดนะครับ ก็คือมะเขือการ์ตูนนะครับ ที่มีรูปทรงแปลกๆนะครับ พวกเรานะครับก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ จะมีสีเหลืองสดใสนะครับ ซึ่งดูแล้วจะเหมือนกับมิกกี้เมาส์นะครับ แต่เสียดายที่มันกินไม่ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการของฝากนะครับ ที่โครงการหลวงตีนตกเองนะครับ ก็มีสินค้านะครับจากทางโครงการหลวงนะครับ แล้วก็ยังมีร้านกาแฟและร้านอาหารต่างๆนะครับ ให้นั่งกินกันอย่างสบายนะครับ และสำหรับโครงการหลวงตีนตกนะครับ ก็มีที่พักนะครับที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แต่อาจจะยากสำหรับการไปพักนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยต้องโทรจองกันหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่นี่นะครับ และเมื่อเสร็จจากการเยี่ยมชมโครงการหลวงตีนตกนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับ ก็คือโครงการหลวงแม่ทาเหนือนะครับ ซึ่งเส้นทางในการเดินทางนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางระหว่างภูเขานะครับ เป็นป่านะครับ สลับกับทุ่งนานะครับ ซึ่งค่อนข้างสดชื่นมากนะครับในการเดินทางนะครับ สำหรับโครงการหลวงแม่ทาเหนือนะครับ เป็นโครงการหลวงขนาดเล็กนะครับ ซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ สำหรับที่นี่นะครับสนับสนุนการปลูกพริกหวานสามสีนะครับ และการรับซื้อเสาวรสที่ส่งเสริมให้กับชาวบ้านนะครับ เพื่อปลูกส่งให้กับทางโครงการหลวงนะครับ และพวกเรานะครับก็มีโอกาสได้เดินเข้าไปดูในโรงเพาะปลูกพริกหวานสามสีนะครับ แต่ที่นี่นะครับพริกหวานสามสียังค่อนข้างจะยังไม่โตเต็มที่นะครับ ก็เลยยังเขียวๆอยู่นะครับ พวกเรานะครับได้เดินเข้าไปดูโรงคัดแยกผลิตภัณฑ์นะครับ และได้เห็นว่าที่นี่นะครับกำลังเตรียมถั่วฝักยาวนะครับ เพื่อส่งไปยังส่วนกลางของทางโครงการหลวงนะครับ และเมื่อเสร็จจากการเยี่ยมชมโครงการหลวงแม่ทาเหนือนะครับ พวกเรานะครับก็ต้องเตรียมตัวเดินทางไกลนะครับ มุ่งสู่จังหวัดลำพูนนะครับ เพื่อไปยังโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอลี้นะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ ในการเดินทางนะครับก็จะเป็นการวิ่งเส้นหลักนะครับ ที่มุ่งตรงสู่อำเภอลี้นะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ โดยที่โครงการหลวงพระบาทห้วยต้มนะครับ ก็จะอยู่ไม่ไกลมากจากวัดพระบาทห้วยต้มนะครับ สำหรับโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มนะครับ ก็จะอยู่พื้นที่ราบนะครับ โดยที่นี่นะครับจะสนับสนุนการปลูกผลไม้เขตร้อนนะครับ เช่นมะม่วงเสาวรสต่างๆนะครับ และที่นี่นะครับยังสนับสนุนผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองทอมือนะครับ ซึ่งก็จะมีร้านค้าจำหน่ายใกล้ๆกับบริเวณวัดพระบาทห้วยต้มนะครับ และหากใครนะครับที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่โครงการหลวงพระบาทห้วยต้มนะครับ สถานที่ที่ไม่ควรพลาดนะครับ ก็คือวัดพระบาทห้วยต้มนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างใหญ่และสวยงามนะครับ และไม่ไกลจากโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มนะครับ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับ ซึ่งภายในนะครับก็มีอยู่สองจุดหลักๆนะครับที่น่าไปเที่ยวนะครับ ก็คือน้ำตกก้อหลวงนะครับ และอีกที่หนึ่งนะครับก็คือแก่งก้อนะครับ สถานที่ที่คนจะชอบไปนอนแพกันนะครับ พวกเราก็อดใจไม่ได้ที่จะเข้าไปนอนกันที่นี่นะครับ เพราะว่าระดับน้ำที่นี่แห้งมาร่วมกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ แต่ในปีนี้ครับระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้สามารถล่องแพได้นะครับ อยากจะแนะนำนะครับ ใครที่อยากจะนอนแพอยากเสพบรรยากาศและธรรมชาติที่โดนใจนะครับ ที่นี่นะครับจะทำให้คุณได้มีโอกาสได้พักผ่อนและมีความสุขแน่นอนครับ กับโครงการหลวงทั้ง สามสิบแปด แห่งที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้เจอกับสิ่งที่พวกเราไม่เคยเห็น ได้สัมผัสกับธรรมชาติและวิถีชีวิตที่อบอุ่น ทำให้พวกเราได้มีแนวคิดที่ดีในการดำเนินชีวิตต่อไป การเดินทางยังไม่จบครับ ถึงแม้พวกเราจะเดินทางมากันจนครบทั้ง สามสิบแปด โครงการหลวง แต่เมื่อไม่นานมานี้พวกเราก็ยังทราบว่ามีอีกหนึ่งที่ที่เราต้องไป นั่นก็คือโครงการหลวงที่ สามสิบเก้า เดินทางไปกับพวกเราครับ เพื่อไปตามหาโครงการหลวงที่ สามสิบเก้า ครับ แล้วพบกับความน่าสนใจของโครงการหลวง น้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่ เก้า สู่ชาวเขาเพื่อชีวิตและธรรมชาติ กับภารกิจของพวกเราตามรอยพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ไป สามสิบแปด โครงการหลวง แล้วติดตามชมว่าครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหน รับรองว่ามันแน่นอนครับ